สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับช่อง Pizza PKR นะครับ เราจะมาสุ่มหน้ากากไฟกันนะครับ มาในรูปแบบโทเค็นนะ สุ่มเก็บโทเค็นแล้วก็แลกนะครับผม เรามีเพชรอยู่ 2,400 นะครับ มาครบทุกสีนะครับผม แต่ประเด็นหลักเราคือนี่ครับผมชุดไฟนะ 90 โทเค็นนะ ก็มาดูว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับผม มาเลย ครั้งแรก กดเลย ไอวอลก่อนนะครับผม ได้เป็นไอวอลนะครับผม ครั้งแรกเราได้มา 14 โทเค็นนะครับผม ครั้งที่2นะครับผมได้ของซ้ำนะ ได้เป็นไอวอลอีกแล้วผม เกลือจัด ไอวอลอีกแล้วครับผม โอ้โห ออก3ครั้งติดอ่ะ ได้มา 26 นะครับผม 26 โทเค็นแล้ว เรื่อยๆครับผมได้มาอีก 6 นะครับผม ไปครับ ไปครับผม ยาวๆครับผม ยาวๆได้ของซ้ำบ่อยนะ ไอวอลแล้วก็สเก็ตบอร์ดนะสเก็ตบอร์ดออกอีกแล้ว ไอวอลออกอีกแล้วได้มา 43 โทเค็นนะครับผม สีม่วงก็สวยนะ ไปครับผม ไอวอลออกอีกแล้ว โอ้ไอวอออกบ่อยชิบหาย เกลืออะไรอย่างเงี้ย สเก็ตบอร์ด ไอวอออกอีกแล้ว โอ้ ไปครับผม ได้มา55โทเค็นแล้วนะ เฮ้ยได้3ครับผม5อัน 3สวยครับผม ไปฮะ ได้มา68โทเค็น เราเหลือเพชรอยู่ 1,100 นะ กดครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ยาวๆครับผม ยาวๆ โอ้ครั้งนี้ออกมาเยอะเลยครับผม ได้มา82โทเค็นแล้วนะ อีกสักครั้งหนึ่ง ขออีก8โทเค็น มาหน่อย โอ้สเก็ตบอร์ดออกอีกแล้ว ปึ๊บ ยังไม่ได้อีก ขาดหนึ่งครับผม กดไป15เพชร ครั้งเดียว เรียบร้อยครับผม ครั้งเดียวรู้เรื่องครับผม แรกเลยครับผม90โทเค็นนะฮะ เรียบร้อยครับผม กดเปิดเลยครับผม สวมใส่ฮะ เพชรเหลือ 1,000 นะครับผม ใช้ไปแค่ 1,400 เพชรเองครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิ
ก็ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปละ บาย